มาแล้วค่ะ เรามาง้อน้องงามตานะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วย หุยหุยหุยดูแม่ดูแม่ดูแม่เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกบอลใครอะลูกบอลใครอะ ดูเจ๊ อ้าวเออเจ๊ <laughs> มันใหญ่ไปเหรอหญิง เอา เอามาเร็วเตะมา เฮ้ยเอ้ยเออดูแม่ดูแม่ห่วงลูกห่วงลูก ห่วงลูกพี่เสียเอาบอลใหญ่มาเด้ไม่เอาบอลสีแดงมาให้หนูเนาะ มาเตะมาลูก เตะมา เตะมาเร็ว เอาน้ำออกก่อน มาเลย พี่เสียไม่เอาบอลสีแดงมามันใหญ่ ดูดูเจค่ะขนาดกินอยู่นู่นนะวิ่งมา โอ้ยห่วงลูกหลายเนาะวาด
ไอ้ <laughs> ขาหลังไว้เออ
เออขาหลังสูงแท้ มันกัดบ่ได้บ่ล่ะอันนี้มันคาบบ่ได้มันใหญ่ อืมอันโตน้อยนะมันคาบได้เด้เออเออเหยียบแล้วเออเออเออดูแม่ดูแม่ดูแม่เออเอ้ยเอ้ยแบนแต่แต่เอ้ยโอ้โหดูแม่ค่ะทุกคน อุ้ยดูค่ะอู้อู้อู้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย มามามาเล่นตรงนี้ลูกมาดูดูเจวาดอะเจวาดเจวาด มามาหนูมา ไอ้ เตะใส่พี่เสียเลยวะ พี่เกียร์พา ลูกบอลมันเข้าป่า เอาดึงออกมาเอิ่น เอิ่นเอ้า โอ้ยดูค่ะทุกคน เล่นบอลในป่าโอ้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 บอลอยู่ในป่าเอาออกมาลูกเอาออกมาเอิ่น ออกมาเร็ว เออขาบเลยเอาวาดวาดเตะเออเจวาดเตะบอลเป็นด้วย เอามาวาดเอามา เอามาให้ลาเล่นอยู่นี่เร็ว
มา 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 ไม่ห่วง
แม่ก็ห่วงเนาะ ให้เขาเล่นแน่วาด จะเกิดห่วงอีหยังเออใหญ่วาด เอาวิ่งกันทั้งคู่เอา นอน เดี๋ยวก็นอน มาแล้วมาแล้ว เออ เออเก่ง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  เก่งเทวะ วิ่งเข้าป่าวิ่งเข้าป่า ไปเร็ว เล่นกับพี่เสียเร็ว โอ้เตะปลาแล้วละเตะปลาแล้ว เล่นบอลบ่ได้ให้เตะปลาเด้นี่ เออเออเออ เออ เด็กสนามเก็บเร็วๆหน่อยเด็กสนาม มา ดาวซันโวมาแล้ว อืม เอาชุดลูกโทษ มือโกจับดีๆนะมือโก เอาไปชุดลูกโทษอยู่ไสนั่นฮะ ไปแล้ว <laughs> ไปชวนพี่งามเหรอ ไปชวนพี่งามมาเล่นแล้วนน โอ้เจวาดเล่นที่ตัวอีกแล้ว โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
กู้ภัยละ
หน่วยกู้ภัยลูกบอลติดติดติดป่า เอาออกยังไงเนาะบัดทีนี้ ออกไม่ได้เหรอหญิง โอ้โอ้ โอ้เขียดอยู่น้ำปลาแล้วโอ้ เอาลูกบอลมา ไหนอะลูกบอล ลูกบอลหาย ลูกบอลหายทุกคน ช้างออกไข่ <laughs> ช้างออกไข่เอากิ้งไปทางนู้น เฮ้ยเออโอ้สร้างออกไข่ <laughs> ช้างออกไข่บ่ลูกมันไม่ได้ออกลูกเป็นโตติฮะ มันก็ออกลูกเป็นไข่วะ ฮะ ลูกบอลติดขี้ตมแล้วเอาขึ้นมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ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  ไอ้วิ่งไปหาพี่งามวิ่งไปหาพี่งาม ไปใส่ละวาดอยากเรียนน้ำตี ฮะ มาแล้วครับทุกคนมาแล้วเออ เออเออเฮ้ยเฮ้ยเออ เอาวาดตี โอ้ไม่ไม่วาดเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเออ เอาวาดเออเออเอามาเถอะเฮ้ยเออโอ้ล้มล้มล้มแม่ล้มแม่ล้มแม่แม่ล้มโอ้โหแบนแต่แต่ โอ้โหโอ้โหเออโอ้โหสร้างออกไข่ ออกไข่สีม่วงพร้อม เออขาหลังไหมขาหลังนี่ใส่งานดีหรือ เออเออเออพี่เสียเตะเออล้ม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 โอ้นักกีฬาล้มนักกีฬาล้ม โอ้ แอนตาซินไม่จ่ายนะจ๊ะ มาลูเอาวิ่งมาแล้วโอ้โหชุดลูกโทษเอามือโกจับดีๆเฮ้ยไอ้เชอ เอามือโกจับเออมือโกเตะเตะออกเตะเฮ้ยไอ้เชอเอาเอาเอามือโกเร็วมือโกโอ้โหดูมือโกแบบเฉยมากอะมือโกอะเออเตะเออลอยมานี่เลยอ้าวเอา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  เออเอ้ยเฮ้ยจะว่าเตะว่าเตะว่าเตะเอ้ยมือโกใช้มืออย่างเดียวเลยใช้มืออย่างเดียวเลยโอ้โห เอาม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 า เอาเอาวางลงเอ้ยเอาชูลูกโทษชูลูกโทษเอ้ยเอ้ยเอาเอาตั้งลำแล้วเล็งแล้วโอ้โหมือโกจับดีๆนะมือโกเล็งแล้วเล็งสงสัยจะหิวนมแล้วนะทุกคน เฮ้ยชาอ่ะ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 ชื่อกระทบเลยกระทบแก๊บโอ้โหอันนี้คือกระทบแก๊บนะครับทุกคน เออเออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระทบแก๊บนั่งแก๊บโอ่งแก๊บดิน โอ้งามตามีแบบ ดึงมาด้วยอ่ะเออเออตั้งลำวิ่งมาแล้วทุกคนเฮ้ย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 เออขาลังเลยโอ้โห โอ้โหดาวซันโวเอาโกเอาเอามือโกเอามือโกตีตีตีลูกบอลออกโอ้โห พี่งามบอกขอเล่นด้วยได้ไหมไม่ได้นะพี่งามจะใช้งาแทงแตกนะลูกเดี๋ยวแตกของน้องครับ อืมพี่งามเล่นไหมพี่งามเดี๋ยวหนูเตะไปให้เออเออวิ่งไปชวนพี่แล้วเออเออโอ้ยมือโก มือโกก็อยากเล่นน้ำเนาะ เอาละทุกคน ไปชวนพี่งามมาแล้วพี่งามมาแล้วเออเออใส่หัวมาด้วยดึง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 เฮ้ยเฮ้ยเอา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 จะไปเล่นกรรมการซะแล้ว เอาเร็วเฮ้ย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 เลี้ยงแล้วตอนนี้กำลังเลี้ยงลูกบอลเอางับลูกบอลแล้วลูกบอลเป็นยังไงเต็มคาราเบลเอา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 ลูกบอลไปให้พี่งามเล่นแล้ว ชื่อ ลูกบอลกลิ้งนั่นเฮ้ยไปแล้วพี่งามวิ่งไปแล้วทุกคนไปแล้วสองพี่น้องเออเออทุกคนเออชาเออชาเออชาอ่ะอ่ะพี่งามโอ้ดูนะคะทุกคนพี่งามมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเตะออกมาเตะออกมาพี่งามจะแย่งแล้วเร็วเร็วเร็วเตะออกมาโอ้พี่งามแย่งได้แล้วพี่งามแย่งได้แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาพี่งามเอาไปเรียบร้อยทุกคนพี่งามเอาไปเรียบร้อยแล้วแตกจอย เรียบร้อยเป็นไงล่ะ เต็มคาราเบลยศได้เล่นเลยพี่งามเฮ็ดแตกแล้วนี่แตกจอยเชยโย ไปกันเลย ชนะแล้วอู้เครียดแล้วค่ะอู้อู้พี่งามเฮ็ดลูกบอลหนูแตกไหม พี่งามเฮ็ดลูกบอลหนูแตกไหมพุ่นค่ะ ชัยชนะอยู่ที่งามโชค Family โอ้ ชัยชนะอยู่ที่ผมครับทุกคนเออเออโชว์พาวเออคาบด้วยคาบลูกบอลให้ดูด้วยเออเออ เป็นไง เอาไปให้พี่เล่นด้วยเป็นไงหยุดได้เล่นเลยโอ้โห พี่งาม ทำลูกบอลหนูแตกเลย <laughs> ไปแล้วค่ะพี่งามหนูขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะถึงจะแตกหนูก็จะเล่นน่ะ โอ้โหไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่จะไปซ่อมก่อน โอ้โห คุยกันแล้วค่ะ โอ้พี่งามเหน็บไว้ในหูเลยทุกคนโอ้โหทุกคนเหน็บไว้กับหูเลยค่ะดู โอ้โหดอกไม้สีม่วงค่ะทุกคนสวยไหมจ๊ะ ดอกไม้สีม่วงโอ้โหโอ้โหเหน็บหูเลย อ่ะวิ่งวิ่งมาพ้องพี่เสียแล้ว พี่เสียพี่งามทำทำบอลหนูแตกอะไปเอามาใหม่เลยเอามาใหม่เลยโอ้โหโอ้โหงอพี่เสียแล้วค่ะตอนนี้อ่อนพี่เสียแล้วอ่อนพี่เสียแล้ว อ้อนด้วยขาหลังนะคะทุกคน อ้อนแบบว่ารุนแรงมากอ้อนขาหลังอ่ะเออเออเดินสายหัวด้วย <laughs> เดินสายหัวทำไมต้องสายหัวนะลูก เป็นนางแบบเขาไม่ให้เดินสายหัวนะ มันไม่งาม เออนะจัดการเรียบร้อยค่ะนุ่น นุ่นชำเละ โอ้ย เรือโตนงามตาลายค่ะเล่นว่าท่านได้อิ่มอยู่ค่ะทุกคนพี่งามจัดการเรียบร้อยค่ะพี่งามบอกว่าตัวนี้ใช่ไหมที่มันดุดุอ่ะเออตัวนี้แหละพี่งาม <laughs> นู่นค่ะจัดการให้น้องเรียบร้อยค่ะนู่นเออไม่ไหวจะเคลียร์กับพี่งามเลยอะทุกคน เจ๊บอกขอบใจนะชายงามที่ทำให้แม่ไม่ต้องห่วงว่าน้องจะเป็นอะไรลูก เอออะออนพี่เสียแล้วค่ะตอนนี้ ออนพี่เสียพี่เสียเอาบอลมาอีกได้ไหมอะ พี่เสีย เสียจ๋า เสียจ๋าเอาบอลให้หนูหน่อยจ้า พี่เสียจ๋าบอกละอืมออนพี่แล้วค่ะตอนนี้ ออนพี่ใหญ่เลยค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามงามโชค Family สวัสดีจ้า